มาครับ มากินข้าวกับบ่าวเกียร์ บ่าวเกียร์พักแล้วครับ มื้อนี้ได้อันผัดกะเพราไก่ ได้ผัดกะเพราไก่มากิน มาเด้อ กินนำกัน ผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราไก่ครับ มานะ ผัดกะเพราไก่ กับกล้วย <laughs> กล้วยกะซ้ำเบิดแล้ว กล้วยกะซ้ำเบิดแล้ว วางไว้นี่นะครับ ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ อยู่ทางเมืองไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกครับ มากินข้าวกับบ่าวเกียร์ครับมื้อนี้ กะสินำเลยล่ะครับ มันสิเบิดเวลาก่อน มื้อนี้พักครึ่งชั่วโมงครับ มันมีงานหลายเนาะครับ มาครับ มากินข้าวกันครับ ได้ผัดกะเพรา ผัดกะเพราเครื่องใน กล้วยนี่มันนั่นซ้ำซื่อๆ เด้อครับ ข้างในมันยังแซ่บอยู่ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆนะครับเด้อ ที่มารับชมบ่าวเกียร์มาให้กำลังใจบ่าวเกียร์ครับ ต้องกะสิ ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับมื้อนี้พักเวลาหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวสิฝากกินข้าวกัน สุดท้ายในบ่าวเกียร์ก็ขอบคุณหลายๆครับทุกกำลังแรงใจ นะครับ ทุกคำแนะนำนะครับที่แนะนำบ่าวเกียร์มาขอบคุณหลายๆครับสุดท้ายนี้บ่าวเกียร์กะ ขอให้เพื่อนๆเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ มีความสุขสุขกายสบายใจ บ่าวเกียร์ก็ขอเอาทำนำทางคือเก่าครับนำทางดลจิตดลใจให้พี่น้องทุกๆคนนะครับ เฮ็ดแต่สิ่งดีๆสั่งแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนครับสิฟ้าวตักใส่ปาก <laughs> ครับบ๊ายบายครับ